นมัสเตครับผมกุปอนโยคะไทยแลนด์นะครับ
ครับ ครับครับ
ครับผม
ครับสวัสดีผมอาจารย์คมครับแห่งเพียวไซมาอมเลต
ครับผม
ครับ
ครับอาจารย์ต่อยอดจากEP ที่แล้วเนี่ยวันนี้อาจารย์จะมานำเสนออะไรครับ
ครับ คือเราในชุดเบญจภาคี
ครับผม
ที่เรา เผยแพร่ไปก็มี สมเด็จวัดระฆัง
ครับ
พระซุ้มกอ
ครับ
และพระนางพญา
ครับผม
นะองค์ที่สี่นี่เป็นพระผงสุพรรณ
พระ
นะ
ผงสุพรรณพระผงสุพรรณโอเคครับผม
สุพรรณครับ พระผงสุพรรณ
อ่า
และ องค์สุดท้ายเดี๋ยวพระรอดเราก็นั่นนะให้รู้
ครับผม อาจารย์ลองเล่าประวัติความเป็นมาของพระผงสุพรรณแบบเบื้องต้นคร่าวๆให้ฟังหน่อยครับ
พระผงสุพรรณเนี่ย <coughs> ตามตำราที่ กรมศิลป์เขาไปพบใบลานทอง
ครับ
ที่อยู่ในกุวัดพระศรี
ครับ
รัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
ครับ
คือพระฤาษีท่านได้บันทึกเอาไว้ว่า เหล่าฤาษี
ครับ
นะ ที่มีพระฤาษีปิยทัสสศรีสารีบุตรเนี่ยเป็นประธาน
อื
เหล่าฤาษีเนี่ยเขามาประชุมกันว่าเราจะหาว่านและแร่กายสิทธิ์และเราจะมาทำด้วยฤทธิ์
ม ครับ
เนี่ยในหนังสือพวกนี้
อ
ที่เราเจอืเนี่ย
ม
เราก็ มาศึกษาเอ๊ะ
หนังสือชื่ออะไรครับเนี่ย
เนี่ย
หนังสือเปิดกรุ
กุ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีนะครับผมว้าว
สุพรรณบุรี ครับอันเนี้ย นะ คือมีการบันทึกเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ใน ชื่อในฉ่ำ
อื
ทองคำวันนี้เป็น
มครับ
ผู้ที่แปลภาษาบาลีที่อยู่ในใบ ลาน ทองที่เห็นเนี่ยนะเขาแปลออกมานะพวกเนี้ย
อื มครับผม ครับอืม
นี่ดีว่าฤาษีท่านบันทึกไว้นะพวกเนี้ย
ครับเขาบันทึกว่ายังไงครับคร่าวๆอาจารย์
บันทึกว่า พระ ผงสุวรรณเนี่ยพระมหาจักรพรรดิเป็นผู้สร้าง
พระมหาจักรพรรดิคือใครครับ
พระ มหาจักรพรรดิแห่ง
ก็คือคนปกครองเมืองในตอนนั้น
ใช่
นะ
พระจักรพรรดินี่ สมัยนั้น ผมไม่รู้ว่าตำแหน่งมหาจักรพรรดินี่ ไม่รู้ว่ามาจาก
คงเป็นมหาเป็นกษัตริย์ของกษัตริย์อีกทีหนึ่ง
ไม่คงเป็นน่าจะเป็นบิดาของพระนเรศวรนะ
อ๋อครับผม
เพราะนี่เขาบอกว่าพระมหาจักร แห่งอโยธยา
ไอซีเข้าใจแล้วครับ
แสดงว่า พระมหาจักรพรรดินี่ก็เป็นพระบิดาของพระนเรศวรเนี่ยแหละ
อืมครับ
ได้สร้างเอาไว้
ครับ
พ่ออายุไล่เลี่ยกับพระนางพญานะพวกเนี้ย
ครับผมอ๋อเป็นยุคเดียวกันยุคเดียวกัน
ไปต่างประเทศ ยุคเดียวกัน คือ ใน ลานทองแปลออกมาแล้วว่าเราเส ท่านให้หาเอา ว่านกายสิทธิ์
ครับ
และแร่ศักดิ์สิทธิ์ ให้มาทำด้วยฤทธิ์ปลุกเสกกันถึง3
อื
เดือน
มครับผม
ในเมื่อบอกทำด้วยฤทธิ์พอดีเรามาใช้กล้องเรามาเจอเหล็กไหลที่อยู่ในองค์พระเนี่ย
ครับ
นะจะเหมือนกันเลยให้ดูนะ
อ่าผมอยากดูครับ เพราะว่าเห็นอาจารย์บอกว่าพระในยุคที่มีพระอริยะทั้งหลายยันยุคปัจจุบันแหละ
ครับ
ต้องมีเหล็กไหล
ต้องมีเหล็กไหลครับ
ต้องมีเหล็กไหลฉะนั้นผมก็อยากจะดูองค์นี้เป็นยังไงบ้าง นะฮะ
ที่กรุงเทพอีก เดินไปทั่ว ตลาดตลาดน้ำ
อืมครับอาจารย์
เนี่ย พระผงสุพรรณเนี่ยนะ
ครับ องค์นี้เป็นองค์สีดำ
คือใน
อ่า
บันทึกลานเงินลานทองเนี่ย
ครับ
ฤาษีท่านบอกว่าให้ทำไว้2สถาน
อื
หมายถึงทำ 2เนื้อเนื้อหนึ่งดำเนื้อหนึ่งแดงนะ
ม ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นเนื้อออกดำ
เนื้อออกดำ
เนื้อออกดำนะพวกเนี้ย
อืมครับผม
เนื้อออกดำ <coughs> ตอนนี้เรามาเจาะด้วยกล้องที่มีความขยายสูงนะ
ครับผม
ดู เนี่ยข้างหลังนี่ด้านหลัง
ครับ
นะ
ผมไม่ชอบเรือ น้ำมันเยอะ เพราะเรา
เนี่ย เหล็กไหลที่เราเจอ
ครับ
ในสมเด็จวัดระฆัง
อือฮึ
ในพระซุ้มกอ
ครับ
ในพระนางพญา
ครับ
ในผงสุพรรณเนี่ย
ครับ
มาเขาจะเหมือนกันทุกอย่างเลย
อืมเหล็กไหล
ใช่
<laughs>
นี่แสดงว่า ครูบาอาจารย์ เขามีตำราถ่ายทอดกันมาเ
อื
ถ่ายทอดกันมาเป็น
พียง
ม
รุ่นๆ
ใช่แต่ ยังไม่มีคนมาถ่ายทอดให้รู้นะอย่างนั้นผมต้องบอก
ครับ
ผู้ชมที่ศึกษาพระรุ่นใหม่ถ้าเราใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาศึกษาร่วมด้วย
ครับ
จะทำให้เรารู้ลึกรู้จริงและสามารถเห็นกายภาพได้นะพวกนี้นะ
อื ม ครับ เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าผมไป ส่องพระที่ไหนมามีเหล็กไหลจบเกมจบเกมผมหยิบขึ้นมาทันที <laughs> ผมไม่
คือ
ผมไม่ได้สนใจตามกระแสของเซียนนะฮะ
เหล็กไหลนี่ มันเป็นธาตุกายสิทธิ์ คุณจะไปเดินหาตามร้านตลาดไม่ได้ท้องตลาดไม่มี
<laughs> ครับ
ผมไม่รู้ว่าพระที่ได้อภิญญาหรือฤาษีสมัยก่อนท่านเรียกมาจากไหนเพ
อื มครับ
ราะว่าในหนังสือเล่มนี้ที่กรมศิลป์แปลมาว่า เหล่าฤาษีเนี่ยเขา เรียกชุมนุมเทวดามาด้วยนะปลุกเสกกันถึง 3 เดือน
อืมครับ ว้าว
ในเนี้ย
ครับ
ในเล่มเนี้ยในให้
อ่าฮะ
บท
ใช่ พระ
แล้ว
3 เดือน
ฤาษีสมัยก่อนจะมีอะไร
อาจารย์
ใช่
มีศีลเยอะกว่าพระ
ใช่
ครับอาจารย์จรูญอ๋อฮะ
ปัจจุบัน
เนี่ยปลุกเสกถึง3 เดือนนะ
ครับผม
ท่านจะเคร่งครัดกว่า
เรื่องสัก นะ
อืม
แล้วเนี่ย แล้วการที่เรามาเจอพวกนี้ มันก็ถือว่า มันเป็น
พระฤาษี
นิมิตหมายที่ดีนิมิตหมายของนักสะสมที่
ท่านจะกินพวก
ครับ
ดีนะ
ผักผลไม้
มันเป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็
อืม
อยู่ในถ้ำก็
มันเป็นจริงนะ
ครับ
พวกนี้ดูสิเนี่ย
อืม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 
นี่คือเหล็กไหลท่ากายสิทธิ์ที่ฤาษีท่านเรียกมาไว้ในพระผงสุพรรณนั่นเนี่ยแหละเห็นไหม
สุดยอดสุดยอดครับผม
เนี่ยดู
อืม
บางก้อนก็จมอยู่ในเนื้อนะเนี่ยพวกเนี้ย
อ่า
เนี่ยจมอยู่ในเนื้อก็มีเนี่ยเยอะ
อ่าครับอาจารย์
อย่างเงี้ยคือถ้าเราเจอ พวกเหล็กไหลพวกเนี้ย ผมว่ามันจบ
ครับ
มันพิสูจน์ได้
อืม
แล้วเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องจริงที่ไม่สามารถหลอกคนได้เพราะมันพิสูจน์ได้นะ
ครับ อื
เนี่ย
ม
คือที่เราอยู่ได้ทุกวันนะเพราะเราให้ความรู้ความเป็นจริงที่เราอยู่ได้เนี่ยแหละ
ครับอาจารย์ อ่า
นะ เนี่ยแล้วยิ่งเราเผยแพร่ไปถ้าไม่จริงนะตำรวจมาลากคอไปแล้วล่ะ
<laughs> ครับอาจารย์
<laughs> นะ จริงนะ
ว้าว
เพราะว่า ตำรวจบางโรงพักมันมาทั้งโรงพักอ่ะมาตรวจที่เนี่ย
<laughs> มาตรวจมาตรวจ
แต่เราไม่ออกมาตรวจเอาพามาตรวจ
เพื่อความมั่นใจว่าพระที่ใส่ขึ้นคอเนี้ยจะปกปักรักษาได้ไหม
คืออย่าลืมนายตำรวจพวกนี้เขาสัมผัสกับประชาชนเยอะนะ
<laughs> ครับ
บางทีเขาก็อยากหาของดีไว้คุ้มครอง
ครับ
เชื่อไหม บางท่านเนี่ย เอา เนี่ยเขาเรียกว่าพระรอดหนองมนอะ มาตรวจ
คืออะไรครับพระรอดหนองมนเนี่ยอาจารย์เอาคร่าวๆคร่าว
แกมั้ย พระรอดหนองมนเป็นพระเนื้อชินตะกั่วเนี่ยแหละ
ๆอืม
ตามประวัติเนี่ยสมัยก่อน เป็นพระรอดหนองมนของลพบุรีกบลพบุรี
ลพบุรีอ่า
ทหารพลร่มป่าหวาย
ครับ
โดดร่ม จากค่ายเอราวัณร่มไม้กลางตกมารอดตาย
ครับ โอ้โห
<laughs> มีพระรอดองค์เดียวพระรอดหนองมนเนี่ยเนี่ย
องค์เดียวเลย ฮะ
ตำรวจเอามาตรวจผมไม่รู้ว่าจริงแท้
ครับ
จริงหรือแท้มาตรวจเจอเหล็กไหลเพียบเลย
อืมครับ
เนี่ยแหละผมเนี่ย
ครับ
พระรอดหนองมนเนี่ยได้รู้นะเนี่ย
เอ
พุทธคุณของเหล็กไหลก็ครอบจักรวาล
อ ครอบจักรวาลนะครับถ้ามีเหล็กไหลคือครอบจักรวาล
มีเหล็กไหลเต็มเลยนะ เดี๋ยวหลังจะเอามาให้ดู
ได้ได้ครับเอามาศึกษา
เนี่ย แหละคือความแคล้วคลาด ตกโดดร่มเลยสูงๆอ่ะ
ครับ
ร่มไม้กลางอะคิดดูเดี๋ยว
โอ้โหแน่นอนจริง
รอดตายอ่ะ
ครับอาจารย์ แล้วเห็นเขาว่า
เขา นะ
ไอ ให้อาจารย์อธิบายดีกว่าก็คืออย่าง อย่างพระพิมพ์เนี้ยอาจารย์ก็คือเขามีความตั้งใจในการสร้างเนี่ยเพื่ออะไรครับ
คือสมัยก่อน
เนี่ยพระผงสุพรรณเนี่ย
<coughs> มันเป็น อยู่ในยุคสงครามอะ
อ่าครับ
สมัยก่อนเนี่ย
อ่า
การสร้างขึ้นก็เพื่อให้ ทหารประชาชนไว้ป้องกันตัวคุ้มครองนะพระพวกเนี้ย
อืม
จริงๆแล้วมันอยู่ในยุคนั้นนะ
ครับ
ตอนนี้ความเหมือนกันใช่ไหมทำไมผงสุพรรณก็มีเม็ดพระธาตุขึ้นบานเลยไหม
อ่าเห็นไหมครับมีเม็ดพระธาตุ
ใช่ไหมขึ้นมานะ เนี่ยทำให้รู้ว่าตำราเดียวกัน
ตำราเดียวกันเลย
ทางที่ห่างกันเป็นร้อยร้อยปีนะเนี่ย
ครับอืม
นั่นการสร้างคือถ้าไม่มีตำรา หรือการถ่ายทอดมาเป็นรุ่นเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันสูญหายจริงๆนะ
ครับ
และยิ่งถ้าเราไม่มาเผยแพร่ไอเด็กรุ่นหลังจะไม่รู้เรื่อง
อ
จริงๆนะ
ืมครับผม
นั่นไอคนที่ อยากสะสมพระ ดูพระไม่เป็น มันก็จะหาหลักไม่ได้
อืมครับ
แต่อย่างน้อยวิทยาศาสตร์มันให้หลักคุณได้
ว้าว
นะร้านเรามีที่อยู่นะ เป็นหลักแหล่งคุณอยากดูมาเรียนรู้ได้เลย
ครับที
ว่า ตึกแดง
่
ชั้นตรงข้ามตลาดอตกเนี่ย
ตึกแดง ตรงข้ามตลาดอตก
ชั้น2โซนเอเนี่ย
ชั้น 2โซน A
เอนะ
นะครับ
เอ
มาดูได้นะครับมาศึกษาครับมาศึกษามีค่าใช้จ่ายไหมอาจารย์ทวนอีกครั้งหนึ่งเลย
เนี่ยดูนะ ศึกษาได้ ฟรีทั้งนั้นแหละที่เนี้ยไม่มีเสียเงินหรอก
ฟรีนะครับ ครับผม
เนี่ยดูเห็นไหม เม็ดพระธาตุที่ขึ้นมาจากไหนเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกัน
เหมือนกันเลย เหมือนกับที่เราดูตั้งแต่ EP 1 2 3
ใช่เหมือนกันหมดละ
ครับ
นี่คือผมถึงบอกว่า ง่าย ต่อการเรียนรู้
ครับ
นะเพราะว่า ผมว่าครูบาอาจารย์เขาสร้างไว้ เขาเรียกว่ามีระบบนะ
ครับ
ไม่ได้ยุ่งยากหรอกคุณไม่ต้องไปซับซ้อนมากหรอก
ครับ
ดูมาตั้งแต่สมเด็จ สมปอนางพญาแล้วมาถึง อันเนี้ย
ครับ
ผงสุพรรณเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างนะการสร้าง
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ
เออ
ผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าที่ผมจับใจความมาทั้งหมด
อืมอืม
ณตอนนี้คือ 4 EP เกี่ยวเรื่องการตามหาความจริงนะครับของ
อืม
ในการอธิษฐานจิตของ ครูบาอาจารย์แล้วกันในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับก็คือ
อืม
ส่วนใหญ่นะครับจะเป็น เซียนพระหรือผู้ที่
อืมอืม
ศึกษาเรื่องพระเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะมีการชี้ตำแหน่งของตำหนิต่างๆในแต่ละพิมพ์พระต่างๆนะครับหรือจะดูลักษณะของเนื้อทางกายภาพต่างๆขององค์พระแต่ของสายอาจารย์คมภควัฒน์เนี่ยหลักๆเลยคือมีหลักการก็คือการดู1ผงพุทธคุณในองค์พระนะครับความเก่าของเนื้อพระนะครับ
เอออืม อืม อืม ใช่ อืมอืม
มี พระธาตุเสด็จขึ้นมานะครับ
อ่า อ่า
มีธาตุกายสิทธิ์ก็คือมีประหลอดด้วย
ประหลอด อืมอืม
นะครับแล้วก็มีเส้นพุทธคุณไม่ว่าจะเป็นสีต่างๆและที่สำคัญที่จะขาดไปเสียไม่ได้ก็คือ
ใช่ เออ คือพวกเหล็กไหลเนี่ยแหละ
ตะกรุดเหล็กไหลครับนี่คือหัวใจสำคัญของ
เนี่ยเห็นไหม น่ะ
การศึกษาของสายอาจารย์คมภควัฒน์นะครับก็ให้คนเนี่ยสามารถมาศึกษาแล้วก็มา
ใช่อืม
เรียนรู้ตามกับอาจารย์ได้นะครับว่าพระในแต่ละองค์ที่อยู่กับตัวท่านเองเนี่ยมีไหมนะครับ
ก็ใช่ทำไมพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์
ครับ
นะทำไมราคาแพง
ครับ
คนอยากหามาครอบครอง
ครับผม
แต่ ลึกๆจริงๆมันไม่มีคนมาเปิดเผยให้รู้นะเนี่ยคือสิ่งเนี้ย
อืมครับ ครับครับผมโอเคครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็คืออย่างน้อยก็ผู้ชมนะครับหรือคนที่อยากจะศึกษาและเรียนรู้เรื่องพระเครื่องของเมืองไทยเนี่ยนะครับก็จะ ได้ความรู้กลับไปไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครสนใจนะครับในช่องนี้นะครับก็คือสามารถที่จะกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด
อ่า ใช่
Subscribe นะครับแล้วก็มาเจอกันใน EP ตอนต่อไปตอนต่อไปจะเป็นอะไรครับอาจารย์
เดี๋ยวจะเป็นพระรอดมหาวันนะ
พระรอดมหาวันครับผม
เนี่ย ถึงบอกว่าถ้าสนใจมาชมดูของจริงได้เพราะสิ่งเหล่านี้มันสามารถพิสูจน์ได้
ครับ ครับ
ว่าเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์ในพระเครื่องไทยมันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม ครับผม
นะอันเนี้ยดูนะ
ได้ครับเจอกัน EP ต่อไปนะครับ
ครับครับครับ
นามัสเตครับ
ครับครับ